เที่ยวจังหวัดเลย อันดับแรกจะพาไปที่ ภูพระ บ้านหมากแข้งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย แหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมและศาสนา เป็นที่ตั้งพระพุทธรูปปางสมาธิจำนวน 70 องค์ ซึ่งสร้างถวาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในวโรกาส พระชนมายุ 70 พรรษา ภูพระเนี่ยตั้งอยู่บน เนินเขาซึ่งเป็นจุดที่พระอาทิตย์ตกดินที่สวยมากแห่งหนึ่ง และที่นี่ยังถือว่าเป็นอันซีนแห่งใหม่ของจังหวัดเลย อันนี้จะต้องไปเที่ยวให้ได้นะครับ ถ้าไปจังหวัดเลย จุดที่2ที่จะ แวะไปเยี่ยมชมก็คือพระธาตุศรีสองลักษณ์อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย สร้างขึ้นเพื่อเป็นสักขีพยานในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างกรุงศรีอยุธยาสมัยพระมหาจักรพรรดิและกรุงศรีสัตนาคณหุตสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช รวมกำลังต่อสู้กับพม่า และกระทำสัตยาอธิษฐานว่าจะไม่ล่วงล้ำดินแดนของกันและกัน โดยร่วมกันสร้างเจดีย์ขึ้นนามว่าพระธาตุศรีสองรักจุดที่ 3 แวะเยี่ยมชมบ้านพิพิธภัณฑ์ไทยดำ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ชมวิถีชีวิตชาวไทยดำ เชียงคานจังหวัดเลย ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มของคนไทยดำ ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์ที่นี่มีของข้าวของเครื่องใช้เป็นของฝากที่สามารถซื้อหากลับบ้านได้นะครับ แล้วก็ชม วัฒนธรรมวิถีชีวิตของชาวไทยดำได้ที่นี่ นี่เป็นการ กิจกรรมการเล่นร้องรำทำเพลงและดนตรีของชาวไทยดำ ของเด็กๆที่มาแสดงให้คนที่เข้าไปเยี่ยมชมดูนะครับ จุดที่ 4 ภูทอกเชียงคาน เป็นจุดชมวิวและชมทะเลหมอก ตอนหน้าฝนหรือตอนหน้าหนาวจะมีหมอกสวยมากๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดชมทะเลหมอกเนี่ยต้องขึ้นมาแต่ตอนเช้าๆตี 5เลยนะครับ แล้วก็ต่อรถกระบะที่ทางชุมชนจัดให้นะครับ ก็เสียคนละ25 บาทพาขึ้นมาที่บนภูทอกนี้นะครับ ส่วนตอนเย็นก็จะมาชมพระอาทิตย์ตกดิน แต่ถ้าตอนสายหรือตอนบ่ายๆก็ขึ้นมาชมวิวโดยรอบ 360 องศา ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่นี่มี prop เยอะแยะที่จะให้เราได้ถ่ายรูปได้ที่นี่นะครับ ก็คือที่ภูทอกก็ต้องไปนะครับที่นี่ จุดที่ 5 เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะต้องแวะไปนะครับ คือวัดพระพุทธบาทภูควายเงิน ตั้งอยู่ที่หมู่บ้าน ผาแบ่นตำบลบุหม เชียงคานนะครับ ตั้งอยู่บนภูเขาสูงจาก ระดับน้ำทะเล 400 เมตร สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2300 นะครับ ซึ่งเราจะพาท่านมากราบสักการะรอยพระพุทธบาทยาวบนหินลับมีด มีทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ให้ความเคารพบูชา และมีความเชื่อว่าคนที่มีบุญเท่านั้นที่จะสามารถขึ้นมาสักการะบูชาได้ เพราะสมัยก่อนน่ะเส้นทางขึ้นสู่วัดน่ะมีความยากลำบากมากๆ แต่ปัจจุบันนั้นทางขึ้นสะดวกสบายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะครับ สถานที่อีกแห่งหนึ่งที่จะต้องไปเที่ยวก็คือแก่งคุดคูแก่งเนี้ยนะมีตำนานเล่าว่ามีนายพรานผู้หนึ่งนะรูปร่างสูงใหญ่เลย ตามล่าควายเงินอยู่ แต่ถูกชาวบ้านมาขัดขวางไม่ให้ฆ่าควายเงินนายพรานเลยโกรธมากเลยขนหินมาขวางกั้นลำน้ำโขง เพื่อไม่ให้ เดินเรือได้นะเผอิญ มีเณรผู้หนึ่งมาเห็นเข้าจึงออกอุบายให้นายพรานเนี่ยใช้ไม้ไผ่ผ่าซีก แล้วก็หาบหินแทน ซึ่งไม้ไผ่นั้นน่ะมีสันคมกริบเลย เมื่อหาบหินไม้ไผ่นายพรานก็ถูก ไม้ไผ่นั้นบาดคอตายคุดคู้อยู่ที่ริมโขง จึงเรียกว่าแก่งคุดคู้ที่เนี่ยเป็นสวนหย่อมมีร้านอาหารร้านของฝากขึ้นชื่อที่นี่คือได้แก่มะพร้าวแก้ว ที่เนี่ยมีเป็นสวนสาธารณะที่สวยมากเป็นที่แหล่งพักผ่อนของคนที่นี่เลยนะครับ ไปให้ได้นะครับ จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่จะต้องไปเที่ยวนะครับก็คือสกายวอล์กเชียงคานแลนด์มาร์คชมวิวจังหวัดเลย สูงเท่ากับตึก 30 ชั้น มีกระจกใส เรียกว่าไปเดินแล้วเล่นเอาเสียวทีเดียวเลยล่ะ เราสามารถมองเห็นแม่น้ำเหือง แม่น้ำที่กั้นชายแดนไทยได้อย่างสวยงามเลยแล้วนะครับและไฮไลท์ก็คือชมพระอาทิตย์ตกดินในบรรยากาศธรรมชาติ ลายล้อมด้วยภูเขาที่สวยงาม ใครมาช่วงปลายฝนต้นหนาวจะมีหมอกให้ชมด้วยนะครับ ตอนเช้าๆ แล้วด้านหน้าของสกายวอล์กเนี่ยประดิษฐานพระใหญ่ภูคกงิ้ว พระพุทธรูปปางลีลาประทานพร ซึ่งสูง 19 เมตร เป็นสัญลักษณ์ ของสกายวอล์กแห่งนี้ด้วยนะครับ จุดเช็คอินต่อไปจุดที่ 8 ก็คือวัดมหาธาตุ เชียงคาน เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงคาน ชาวบ้าน เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดหลวงพ่อใหญ่ จะพาท่านมากราบสักการะ พระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งมีภาพเขียน เก่าแก่โบราณเกี่ยวกับพุทธประวัติ แล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านออกไปด้านนอกไปกราบสักการะเจดีย์มหาธาตุ ซึ่งที่วัดแห่งนี้ องค์พระประธานนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นที่ยึดเหนี่ยวของทางจิตใจของชาวเชียงคานตลอดมา จุดต่อไปอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ 9 ริมฝั่งโขง ซึ่งริมฝั่งโขงที่เชียงคานนี้ก็จะมีทางเดินให้เราเดินออกกำลังกายหรือขี่จักรยานก็ได้ แล้วก็ชมแม่น้ำโขง ซึ่งจะเป็นจุดที่ไฮไลท์ที่สบายๆช่วงเย็นๆนะครับ จุดต่อไปคือจุดที่ 10 ถนนคนเดินเชียงคานยังหวานอยู่ สองข้างทางเป็นบ้านเรือน เก่าแก่ที่เป็นไม้นะครับ ก็มีความขรึม แล้วก็ ทำให้ชวนที่จะเดิน ที่ถนนคนเดินแห่งนี้ ซึ่งจะมีร้านขาย อาหาร ขายขนม เครื่องใช้ เสื้อผ้า โอ้ยของเยอะแยะตะแปะนางไปหมดเลย เดินกันแบบสบายๆ ร้านอาหารก็อร่อยอย่างร้านนี้นะครับ แล้วจุดที่เรา จะต้องไฮไลท์คืออันนี้ไอศครีมบน แคนตาลูปอร่อยมาก แล้วก็อันนี้บัวลอย โลดเลย อันนี้ต้องไปทานนะครับ ถ้าไม่ทานถือว่าไม่ถึงเชียงคานจังหวัดเลย นอกนั้นก็สามารถเดินซื้อของว่าจะเป็นกระเป๋าเป็นเสื้อผ้ามีของขายเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็ที่นี่มีเบียร์ด้วยเบียร์สดนะ เราก็สามารถซื้อแล้วก็ดื่มแล้วก็เดินชมไปสองข้างทาง อันนี้ ปูเสียบกุ้งเสียบนะอันนี้ก็อร่อยมากเลย ไปกันให้ได้นะครับ ถนนคนเดินเชียงคานที่ยังหวานอยู่มีอะไรให้น่าสนใจเยอะแยะ ถ้าเรามาพักที่รีสอร์ทตรงบริเวณถนนคนเดินนี่นะครับ เช้าๆเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยก็จะจัดของใส่บาตรให้เรา เราก็จะมาตักบาตรตอนเช้า จะมีพระสงฆ์มา ออกบิณฑบาตนะ เราก็ จัดซื้อของจากที่รีสอร์ทเนี่ยนะครับที่เขาจัดให้แล้วก็ใส่บาตรก็จะได้มาเที่ยวด้วยทำบุญด้วยนะครับ นี่ก็คือตอนเช้าที่เราใส่บาตรกันนะครับ ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ มารับพรด้วยกันนะครับ จุดที่ 12 ที่เราต้องแวะไปคือวัดศรีคุณเมือง วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง และเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวเชียงคาน ตั้งอยู่บนถนนชายโขง ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูป ศิลปะล้านช้าง ที่มีความเก่าแก่ถึง 300 ปี ที่สำคัญมีสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงาม เหมาะกับการเยี่ยมชมและทำบุญเสริมสิริมงคล หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวถนนคนเดินแล้วนะครับ จุดเช็คอินต่อไปจุดที่ 13 ก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยกระทิง หรืออีกชื่อหนึ่งว่าอ่างเก็บน้ำหมานตอนบน เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ บรรยากาศล้อมรอบด้วยป่าไผ่และภูเขาที่โอบล้อม มีกิจกรรมล่องแพพักผ่อน พร้อมทานอาหารท่ามกลางวิวทิวทัศน์ และบรรยากาศที่สวยงามร่มรื่น และเย็นสบายจากลมที่พัดมาในอ่างเก็บน้ำห้วยกระทิง ที่นี่นะมีจุดชมวิวสามารถมองเห็นวิวหุบเขาเบื้องล่างและบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำกลางหุบเขาในมุมสูงที่งดงามมากๆ อีกแห่งหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่อีกแห่งหนึ่งที่จะต้องไปแวะชมคือวัดป่าห้วยลาด ตั้งขึ้นโดยหลวงปู่ชอบฐานสโม ศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นี่คือศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ เป็นสถานที่สำหรับประดิษฐานพระประธานสีขาวบริสุทธิ์สร้างด้วยแร่แคนไซต์มีนามว่าพระสัพพัญญูรู้แจ้งแดนสามโลกธาตุ งดงามราวเทวดาสร้าง มีฉากหลังเป็นภูเขา เยี่ยมเทียมฟ้ามองเห็นม่านเมฆ ลอยละเลี่ย ภายในวัดเนี่ยมีองค์เทพให้เรากราบไหว้มากมายเลย อาทิเช่นเจ้าแม่กวนอิม พระตรีมูรติ พระอินทร์ พระพิฆเนศ พญานาค และองค์เทพอื่นๆอีกมากมายเลยที่นี่นะครับ ไปกันให้ได้นะครับ วัดป่าห้วยลาด ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอน อันดับที่ 15 วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง เป็นวัดสวยตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลแห่งขุนเขา ที่นี่มีสถาปัตยกรรม แบบล้านช้างประยุกต์สุดวิจิตรงดงามของโบสถ์ไม้แกะสลัก ทั้งหลังเลยนะครับ ตั้งโดดเด่นท่ามกลางขุนเขาและสายหมอก อีกทั้งยังประดิษฐานพระพุทธเจ้าไภสัชยาคุรุไวทูลยประภาจอมแพทย์ ซึ่งบรรจุองค์พระบรมสารีริกธาตุเราเนี่ยให้เราได้กราบสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลของเรา ที่นี่นะมีศาลาไทย ใหญ่มากทำด้วยไม้สักทอง และแต่ละ อาคารของ เรือนไทยนั้นจะประดิษฐานพระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้สักการะ รับรองมาที่นี่ท่านจะต้องชอบมากๆ เพราะสวยมากๆเลยครับที่นี่ สถานที่ท่องเที่ยวอันดับต่อไปก็ได้แก่น้ำตกปลาบ่า อยู่ที่อำเภอภูเรือนะครับ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ เกิดจากความต่างระดับของชั้นหินทำให้น้ำไหลลงมาเป็นชั้นๆ แล้วก็ไหลลงมาตามลำห้วยเล็กๆ ถ้าช่วงหน้าฝนจะสวยมากเลย ดูสิครับเนี่ยน้ำตกไหลผ่านมาสวยมากเลย ซึ่งจะมีหินคล้ายกับหินพัด 3,000 โบกนะสวยงามมากๆที่น้ำตกแห่งนี้ต้องไปเที่ยวเลยนะครับ น้ำตกปลาบ่า จุดที่ 17 มูลนิธิสว่างคีรีธรรม เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ต้อง เข้ามาแวะเยี่ยมชม ด้านหน้ามีพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกรที่งดงามมาก ภายในอาคาร2อาคาร ท่านสามารถชมและกราบสักการะองค์เทพต่างๆได้ เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลกับท่าน ซึ่งแต่ละจุดนั้นจะมีความอลังการของสถาปัตยกรรมจีน ที่มีความวิจิตรงดงามอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าหรือวิหารต่างๆ ท่านสามารถแวะไปเที่ยวได้นะครับวนอุทยานผางามเป็นอีกหนึ่งจุด ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่มีความงดงามอย่างมาก มีสะพานไม้ให้เราเดินไปเรื่อยๆ และขึ้นไปบนห้าง ซึ่งเราจะสามารถจะมองเห็นเป็นจุดที่มองเห็นโดยรอบ 360 องศาเลยทีเดียวแหละ แล้วบรรยากาศโดยรอบนั้นก็จะตกแต่งให้มี prop ต่างๆ ให้เราเนี่ยได้ถ่ายรูป แล้วก็ดูวิวทิวทัศน์ ซึ่งบริเวณแถบนี้จะเป็นป่าและมีเขา แล้วจะมีจุด หลายๆจุดให้เราเช็คอินถ่ายรูปด้วยนะครับ ที่จุดนี้ซึ่งเป็นจุดที่เราควรจะต้องแวะถ่ายรูปนะครับ แล้วเราจะรู้สึกว่ามันเป็น อบอุ่นกับความสุขกับสิ่งที่ เป็นไฮไลท์ตรงวนอุทยานผางามแห่งนี้นะครับ จุดต่อไปจุดที่ 19 เราจะไปเที่ยวภูป่าเปาะกันนะครับ เราจะขึ้นไปชมวิว 360 องศาของเมืองเลยกันนะครับ อันนี้เราจะต้องนั่งรถอีแต๊กไปนะครับ เราก็ประมาณ 800 เมตรนะครับ เกือบกิโลนะครับ จะขึ้นไปบนเนิน เป็นจุดชมวิวจุดแรกเนี่ย เราเรียกว่าฟูจิเมืองเลย เราจะเห็นไหมครับเนี่ยภูเขาเนี่ยมันตัดคล้ายกับฟูจิยาม่าที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เราต้องมาเช็คอินถ่ายรูปสวยงามมาก ยิ่งถ้าเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะ โอ้โห หมอกจะครึ้มและจะเหมือนมากๆเลย เหมือนกับภูเขาไฟฟูจิยาม่าเลยนะครับ นี่คือเป็นจุดที่1 พอจุดที่2เนี่ยเราจะนั่งรถต่อไปนะ ก็จะไปที่ผา เราจะเห็นผานางนอน จะคล้ายผู้หญิงกำลังนอนอยู่ แล้วก็ ที่จุดที่3เราจะเห็นสวนหินผางาม เพราะที่บริเวณเนี้ยนะครับ ที่ภูป่าเปาะเนี่ยเราจะเห็นภูทอกภู จิยาม่านี่นะครับ แล้วก็เห็น เขาอีกหลายๆลูกของเมืองเลยเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าจุดสุดท้ายเนี่ยนะครับ จุดที่4เนี่ยเราต้องเดินขึ้นไป ซึ่งจุดสุดท้ายตรงนี้คือเนี่ยบริเวณเนี่ยสูง 800 เมตร จากระดับน้ำทะเล เราจะเห็นวิวโดยรอบ 360 องศา และอากาศเย็นมากเลยนะครับ สวยงามมากๆ เห็น ภูต่างๆ แล้วก็แสงแดดที่สาดส่องลงมานะครับ มันจะไม่รู้สึก ร้อนเลย ตรงบริเวณเนี่ยจุดสูงสุดเนี่ยของจุดที่4เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นป้ายที่บอกว่าคุณเป็นผู้พิชิตที่ภูป่าเปาะแล้วนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่ภูป่าเปาะรับรองไม่ผิดหวังแน่ๆครับ จุดที่ 20 เป็นสถานท่องเที่ยวที่เรียกว่าสวนหินผางามอำเภอหนองหินนะครับ เนี่ยที่นี่เราต้องนั่งรถอีแต๊กไปอีกเหมือนกันประมาณ 100 เมตรนะครับ หลังจากนั้นเราต้องเดินนะครับ ซึ่งทางเดินเนี่ยก็ประมาณ 600 เมตร แต่ว่ามันจะเป็นซอกเป็นหลืบนะ เพราะมันจะเป็นเขาหินปูน แล้วพอไปถึงจุดไฮไลท์เนี่ยโอ้โหจะสวยมากเลย เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูป แล้วก็ชมวิวที่สวยงามมากที่สวนหินผางามหรือคุนหมิงเมืองไทยนั่นเอง
จุดที่ 21 งานเทศกาลผีตาโขน ซึ่งจะจัดขึ้นตอนเดือนประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ เป็นงานเทศกาลที่สนุกสนานที่สุดๆเลยนะครับ มีการใส่ชุด ผีตาโขนเนี่ยแล้วก็เต้นไปกันทั้งอำเภอเลยนะครับ นี่ที่อำเภอด่านซ้ายสนุกมาก อันนี้ต้องไปเลยนะครับ
แล้วที่ห้ามพลาดเด็ดขาดก็คือข้าวเปียกเส้นร้านข้าวเปียกปากหมานะครับ นี่คือระดับการันตีผู้โด่งดังมาทานที่นี่กันเยอะแยะมากถ่ายรูปเอาไว้นะครับ ร้านข้าวเปียกเส้นร้านนี้อร่อยและโด่งดังมากปกติแล้วต้องมีคิวมายืนแถวยาวเหยียดเลยนะครับ ต้องต่อบัตรคิวกันด้วยนะครับ รับรองว่าข้าวเปียกเส้นร้านนี้อร่อยสุดๆนะครับ เป็นของดังของเมืองเลย ถ้ามาเมืองเลยแล้วไม่ทานนี่ห้ามพลาดเลยนะครับ ถือว่าไม่ถึงเมืองเลยจะต้องทานที่
ร้านข้าวเปียกปากหมานะครับ นี่คือเห็นไหมครับ อร่อยไหมครับ น่าจะอร่อยมากๆ อร่อยจริง ๆ เลยครับ เป็นไงครับ ชอบไหมครับ คลิปนี้พาเที่ยวจังหวัดเลย หากท่านชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วตามรอยไปเที่ยวกันได้นะครับ รับรองท่านจะไม่ผิดหวังเลย ทั้งหมด 22 จุดที่จังหวัดเลย สวัสดีนะครับ